ถ้ากินแล้วเอามีดมา
เอารถเก๋งเอยรถไอ้นี่ไปเหรอ
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าชีกกอกนะคะเอามีดมาลูก อันนี้นะคะ ก็ผลไม้นะคะ ถึงแอดเปรี้ยวนะคะ ของเปรี้ยว
มันสีแทงท้อง
ค่ะ ก็ขอบคุณคุณพี่ อะไรนะคุณแม่เพชรสมัยแม่อะไรนะ ของแม่ ที่ของใคร คุณอะไรนะเปะ แม่เพชร
แยกมาอ่านก่อนค่อยแกะสิ
แม่เพชร
เดี๋ยว
อ่านนะ แม่สมัย
พอลลี่
ก็อันนี้ของพอลลี่สั่งจากพอลลี่
เออ
แต่แม่สมัยสั่งให้แอดเปรี้ยว
เออ
เป็น โอ้ ลิ้นจี่ มาจากกกตูม 1 2 3 4 5 5 กิโล 5เป็น5 กิโลโอ้ มินอยากแล้วเหรอ ฮะอยากแล้ว ไม่ได้ล้างไม่ล้างไม่ล้าง
แกะกิน
ขอบคุณคุณพี่นะคะ ของคุณแม่สมัยเนาะส่งมาให้มินน้อย
แม่ดาอยู่คนเดียวคิดถึงมินน้อย
อ่ะมาอ่ะกิน
มีอะไรย่า
มีของแอดเปรี้ยวส่งมา แล้วมินน้อยอยากมันเป็น อันนี้นะคะมาจาก
อ๋อลิ้นจี
ลิ้นจี่กกตูม
่
อร่อยไหมคะ แม่มาซิมแม่ มาซิมแม่ โอ๊ย
ลิ้นจี่พอลลี่บ่
แมน เมื่อวานเห็นเขาไลฟ์ขายอยู่วันนี้ถึงจำปาดงแล้ว ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ลมเย็นแท้
ว่าโลเท่าไหร่
ลมเย็นแท้ ลิ้นจี่มันก็กินแบบนี้แหละ
เป็นสีธรรมชาติเนาะ
ยังไม่สุกแต่ว่ามันมีแมลง
มามากินแม่ปุ๊ เปรี้ยวอนุญาตให้กินถุงหนึ่ง
หวานวะ
หวานอยู่ไหน หวานอยู่
เห็นมาคอนแลนด์อยู่หันกันไปบอกเขาอยู่
เออมาคอแลนมันเอามาแต่อันนั้นมาบันมันเอาลูกอ่ะ
มีเวลา
ไม่ต้องให้เวลากิน กินซ้ำนานบ่
ยังกินบ่เมิด ยังกินไม่เมิด
มีน้อย จะไม่ขอสู้ ไม่ขอสู้ทำ มา แม่ขึ้นไปบ้านก่อนนะเดี๋ยวลงมา ไม่เป็นไร
ลุงเสือพอกินหรือเปล่า
สวัสดีค่ะ
ลูกเสือกิน
ไม่กิน
อยู่
น้อยเหมือน
ไม่กิน
กับช่องย่าชีก
กัน
กินนิดเดียวช้อนสองช้อน
กอกนะคะ
หนูกิน
มาดูนะคะ
เชฟเสือ
ลุงกับหลานทำอะไรกัน
อ่ะพูด
ลุงกับหลานเนี่ยทำอะไร
เจียวไข่
เจียวไข่
อันนี้คืออะไรอ่ะน้ำปลา
น้ำปลาใส่นิดเดียว
น้ำปลา
ใส่ขนอ
คนออยู่ไหนเนี่ย คนอ
ใส่รสดีก็พอ
ในกระปุกไหม
อันนี้คือ
นั่นแหละ
เกลือหนึ่งน้ำตาล
อันนี้น้ำตาล อันนี้ชูรส
ชูรสใส่นิดนึง มีรสดีไหมอ่ะ
รสดีเดี๋ยวดูก่อน
เอาใส่หมดทุกอันเลยบ่ทั้งพือรสทั้งรสดีเลยบ่
อันนี้เกลือ
ใส่ทุกอย่าง
อ๋อ
อันนี้ข้าวคั่วไม่น่ามีรสดีนะ ไม่เป็นไร
ถามลุงอนุวัฒน์ก่อน
ไม่นะวะ
ดูดาว
นะวะ มีรสดีบอ โอเค
เอาอยู่ตรงหน้าย่าเลย
อ๋อนี่ไง นี่รสดี
เห็นแล้ว
อืม เห็นแล้ว
เยอะไหม
ประมาณ อีกครึ่งหนึ่ง
ตักไม่ออกอ่ะ
แล้วก็ซอสปรุงรสฝาเขียว
เอาอีกดีกว่า อันนี้สูตรสุรินทร์เหรอคะ แล้วก็ฝาเขียวตรงไหน
ซอสฝาเขียวนี่ไงฝาเขียวแล้วก็เหยาะลงไป
เอาลงไปจะได้เค็ม
อีกนิดนึงเนาะเติมพอ
จะได้เค็มมันเยอะมากเลยทั้งน้ำปลาทั้งผงชูรสทั้ง
ลูกเสือตั้งเตา
เปิดแก๊สยังไงล่ะทีเนี้ย
รสดี เปิดเลยนะ
เปิดหัวยังเปิดหัวยัง
หมุนแล้วก็เปิดแล้ว
เปิดแล้วเปิดแล้ว
อ่าเก่งมากเลยอ่ะ
น่า
ทำไม
อ่าเก่งเก่ง
ทำแบบนี้
ใส่น้ำมันลงไป
หนูเสือทำหนูตีไข่อยู่
ตีไข่แล้ว หางมิม
ร้านมิมอยู่หน้าศาลาสีทองไง
น่าจะหาที่ไหน
เปิดหรือยังยังไม่ <laughs> เสือยังไม่ได้เปิด
ขวดใหม่ขวดใหม่
เอาแล้วใครเป็นคนทอด
เหนียวสิทอดแล้วไอ้นั่นน่ะตะหลิวอ่ะ
นี่
เออนั่นแหละ
กำลังจะเป่ายิงฉุบเลย ว่า ใครจะทอด เอาจานมาค่ะ
ใส่เลยใส่ทอดเลย
บ้า ให้มันยังไม่ร้อนเลย
ร้อนแล้วมันร้อนแล้ว
ไม่เชื่อ
เขาบอกว่าทอดไข่ไม่ให้ติดกระทะคือเอาใส่ตอนที่น้ำมันไม่ร้อนใช่ไหม
ใช่ ไม่ต้องรอน้ำมันร้อนใส่ได้เลย
ใส่เลย
มันจะไม่อมเหรอ
ไม่อม หมูจานสวยจัง โอ้จานสวยน่ารักมากเลย
ต้องเล็กไปสิ ต้องรอก่อน
จับกระทะไอ้นั่นด้วย เออนั่นแหละ จะแคงไปหมุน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  นั่นแหละหมุนไปรอบทิศทางเลย
อย่า น่ากลัวมาก
นั่นแหละให้มันลงไปข้างล่างเลย จ้วบจ้วบเออเหลียวช้อนขึ้นให้มันไข่มันไหลลงไปข้างล่าง
นี่เหรอ
ช้าๆอย่าเร็วมาก
ไม่ได้เป็นไข่คนสินะ
ก็ช้าๆทำช้าๆ
ช้าๆอ่า
อุ้ยพ่อทำแบบสุกพอดีนะทำไม่เป็นดิ
แล้วก็เหลียวร่อนร่อนร่อนทีนี้ร่อน
อ่ะร่อนร่อนอ่ะร่อนนะ
ไม่ต้องใช้ตะหลิวแล้ว เอาตะหลิวออกร่อนเลยจับร่อน
ยังไงอะ
อย่างนี้
ไม่มีแรง ลุงเสือ นี่นะคะเชฟเสือของเรา
เชฟเสือของเรา
มันคืออะไร
ทำให้หลาน
เรากินด้วยกัน
เหรอกินด้วยกันเหรอ
ได้แล้วทำเถอะหนูค่อนข้างที่จะทำไม่เป็น
ไหนบอกว่าจะอุดข้าวเย็นไงเสือ
เดี๋ยวเราเอาจานใส่ข้าวก่อนนะ แย่ค่ะ
ใครอ่ะ
กินกันสองคนใช่ไหมลุงนวัดค่อยกินเนาะ
ย่ากินไหมย่า
ไม่ย่าไม่กิน
ลุงนวัดกินทีหลังใช่ไหม
ฮะ ส้มวิซี36ถุง สามถุงก็อีก6แพ็ค
<laughs> อ่ะอ่ะ
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวคุยกับเขา อ่าทับทิมห้า
โอ้สวยมากเลย
อันนั้นสามถุงกว่าเหรอ
สีสวยน่ากินมากๆเลย
อืมอืม โอเค36แพ็คอืมอืม
ทำอะไร ของลุงเอาแค่สองช้อน เอาข้าวแค่สองช้อน
ไม่อันนี้ของหนู
ว้าว
ลีลา ลีลาการทอด
สวยงามมากเลย
ตอนนี้น้องหมิวก็ไปเอาข้าวแล้ว
สองช้อนคือสองก้อนนะ
ทั้งหมดแล้วใช่ไหมข้าว
หมดแล้วแช่
แช่หม้อให้ลุงอนุวัฒน์หุงใหม่ อืม เหนียว มันล้นอ่ะ
เออ
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวมันก็
เยอะมากเลยกี่
โอ
หาย
ฟองเนี่ย
้
สามสี่
เออ
ล้นจานเลยอ่ะ โอ้ น่ากินมากเลย
เอากระทะว่างไว้ก่อนเหรอ
เอาไว้นี่แหละ
อ่ะ
เธอลุงอนุวัฒน์จะทอดต่อ
ลูกเสือกัดนะ
ว้าว
เฮ้ยเราลืมช้อนเราเนี่ยเดี๋ยวเอาช้อน
ทำไมน่ากินขนาดนี้อ่ะไม่ได้ทอดไข่กินนานมากแล้ว
เออใช่
ฮะพูดมันสิ
อ่ะ ไป